สวัสดีค่ะ ช่องสาวกสินถิ่นกะสัยนะคะมื้อนี้เฮามางานบวชบ้านครูบี้จ้ะ บ้านครูบี้บ้านครูสอนเต้น แล้วเรามาดู ว่ามื้อนี้มีหยังเฮามี เพิ่นกำลังไปแห่จ้ะตอนนี้แห่ทันเด็ดแล้ว แห่นี่ก็คือเป็นรถแห่ของหน่วยสองนะคะ แห่ของหน่วยสอง นี่เวทีใกล้จะเสร็จแล้ว เริ่มขึ้นจอแล้วค่ะ สุดยอดมากพี่น้องพ่อช้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้แล้วได้แล้ว
ว่า อ๋อ นี่พ่อเวลานั้นพ่อดูยอดแตะตรงปลาย
โอ้
อ่า แล้วทีนี้แตะตรงปลาย แล้วทีนี้ถ้าพ่อ พ่อพ่อต้องมาดูของเก้าสิบวัน
อืม
อ่า แล้วทีนี้ อ่า ถ้าเป็นเรื่องต่างๆเช็คก่อนค่ะมัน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 จะเช็คได้เบิดทุกอย่างเลยพ่อ
โอเค เข้าใจแล้วตัวนั้นพอว่าได้เห็นตัวนี้จบแล้วเนี่ย
อ่า ใช่ แล้วพ่อต้องอย่าไปดูยี่สิบแปด
โอเค
ให้ดูเก้าสิบหรือสามแปดศูนย์
โอเค โอเค
แล้วก็ทุกอันเลยเหมือนกัน
โอเค โอเคแล้ว
พ่อได้จักชั่วโมงแล้ว
ห้าพัน
อ๋อ แสดงว่าสร้างรายได้ได้แล้ว ได้กี่บาทแล้ว
ก็ได้เห็นก็ได้ปิดโชว์อยู่
อ๋อ ถ้าได้คือจบอ่ะ
ไม่บอกไม่ก็จะเริ่ม
อ๋อ เพิ่งเริ่ม โอเคมื้อนี้พ่อมากับไผพี่น้องเพิ่นปูสาดไปแล้วเสียให้มาชมสาดอย่าป้าดพี่น้องปูสาดทาแล้ว ลายแห้งค่ะ ห้ามย่ายห้ามจำศาสตร์เจ้าของได้บ่ล่ะสิจำศาสตร์เจ้าของได้บ่ล่ะอุ้ยสุดยอดเลยค่ะ จองแล้วจองแล้ววันนี้ เต็มที่เลย บ้านครู่บีบ้านครู่สอนเต้นค่ะมาแต่บ้านใดน้อแม่
อันมาแตะบ้านนั้นโนนสูงพุ่นละจ้า
อยู่ไสค่ะเมืองสูง
นี่แม่ออกไปบ้านน้องจานสั่งมิงโนนสูง
อ๋อมาเพื่อสิ่งนี้มาเบิ่งไผมือนี่
ไว้เขาเบิ่งอุ๋งอิงกันนี่ล่ะ
อุ้งอิงปาดอ่ะเดี๋ยวเด้อรถรถเพิ่น
ตามมา
อีแม่ระวังรถเด้อแม่รถรถเพิ่นจะออกละอ๋อมาเบิ่งอุ๋งอิง
จ้า
ติดตามน้องมาเท่าใดแล้วคะ
โอ้ยตั้งแต่อันไปสมัครที่แรกๆใส่
บ่ ตั้งแต่เพิ่นใส่เสื้อขาวทรงดำ
เออเสียขาวทรงดำคุณ
อืมอุ้ยเป็นตาดีใจเนาะสิได้เจอลูกสาวมื้อนี้
เอ้ยมือนี่แล้ว
ความรู้สึกจังใดคะแม่
ว่าก็ดีใจแล้วเนาะมาไกลๆบ้านเข้าเจ้าโอ้ยเข้าเจ้าอยากมาคือหยังนี่
บ่ ไปห่มกันเลยค่ะ อ๋อบักหลามาพี่ลูกมันจังห่ม
มาวะพี่ อันผู้ใดก็ฝากศาสตร์มาย่านบ่เห็นอุ๋งอิ๋งหวะ
บ่ ฮ้อนบ่ไปห่มบ่เฮา
<laughs> มาเพื่อสิ
มาเพื่อสิ่งนี้ได้เจอแท้มื้อนี้
<laughs> เจอแท้จังว่าอันได้นั่งอยู่หม่องนี้
แม่ พอดีเลยค่ะ
จ้า
อืม อันน้องก็สิขึ้นเซ็กเศร้าประมาณสักทุ่มครึ่งพุ่นล่ะแม่
จ้า
เซ็กเศร้าก็ต้องอยู่เด้
อันที่บ้านวงบ่จ้ะ
แม่น บักลาเด้ฮู้จักเอื้อยเพิ่นบ่
<laughs> คุณจักก็ไปนำแม่ตลอด
ไปนำแม่ตลอด
แม่นจ้ะ
อื
ปีปีกายนี่ก็ไปไปได้ไปเบิ่งน้องอยู่อั่นไอ้นั่นแม่นที่ว่าการอำเภอยางตลาดนำไปเบิ่งมันอยู่ใกล้บ้าน
ม อ๋อ ปีนี้บ่ตอนที่เขาเจะมีงานน่ะ
ปีได้ว่าที่เขาเจ้าจัดงานแล้วมีสาวน้อยไปน่ะ
อ่า
ไป
อ๋อขนาดย่างตลาดนี่ก็ไป
ไปไปเบิด ถามว่าอยู่รอด ที่ที่ไปได้ <laughs> ถ้าไกลก็ที่ก็ไป
อ่า แม่นบ่ค่ะโอ้ยสุดปลื้มเลยวันนี้น่ะ
จ้า แมนเอ้ยดีใจหลายจ้าสิได้พ้อ
ดีใจ
น้องหญิง
<laughs> มีหอดปากสาดมาพูดน่ะ
แม่เจ้าฝากมาพุ่น
บ่แม่นว่าอัน บ่บ่แม่นว่าบ่แม่นมาผู้เดียวเด้
แม่นมา
ฝากสาดมานี่
จักคันรถเดียว
อุ้ยฝากสาดกันมาพร้อม
มัดสาดก่อน
มัดสาดยานเฮีย บัดนาแม่เอาสะเอาแบบนั้นเลยพุ่น
ว้ายกัน พอดีละเนาะหม่องนี้เนาะ
แม่นค่ะพอดีค่ะ ฝากสาดมาพร้อม เวทีก็ใกล้แล้วแล้ว ตอนนี้เพิ่นกำลังสิแห่มาจ้ะ มื้อนี้เป็นงาน งานฟรี
มองนั่นไว้ใส่ตึกอยู่เนาะ
คนกำลังหลั่งมา สนามนี่สิอยู่สนามตรงข้าม ตรงข้ามบ้าน ครูบีเลยค่ะ บ้านครูบี้สิอยู่ตรงนี้ สิสอดแจ้งบ่แม่มื้อเนี่ย
แจ้งจ้า
แจ้งทุกงานเลยแม่นบ่
แม่นไปไสต้องแจ้ง ไปทางอื่นทางไกลก็แจ้งจังเนี่ย
อืมซุมื้อนี้แฮ่งเป็นตาฮักเด้ลูกสาวน่ะ เป็นสาวขึ้น
บ่ยังว่าสิเอาไปทางหลังอยู่เวที
<laughs>
อันผู้อยู่บ้านเพิ่นซื้อนี่ว่าซื้อเห็ดทอดมานี่ล่ะจักจักเพิ่นนั่นว่าพุ่นละมื้อแลงเสี่ยวมาให้ว่าซั่น
เฮ็ดหยังเกาะ
เห็ดนางฟ้าแม่จ้ะ
อ๋อ มาฝากลูกสาว
นางฟ้าทอด แม่นเด็กเพิ่นว่าซื้อไปแล้วว่าซั่นผู้เขาเจ้าฝากสารมานำคือกัน
จ้า
ยังว่าย่านบ่ทันอยู่ย่านเขาเจ้าปูเบิดแล้ว
จ้าพอดีว่าเขาเจ้าเพึ่งตั้งอันนี้แม่ แล้วรถเพิ่งถอยออก ถ้าปกตินะก็คือถ้ารถบ่ถอยออกเพิ่นก็จะบ่ให้
แม่เพิ่นคือ เอาออกว่าบ่
อ๋อ เราไปข้างหลังหรือเปล่า
ตรงกลางๆแม่คือบ่เอามา
เอาแม่
เนาะ
แต่ว่าถ้าเจ้าเอามันก็สิเป็นขาดกันไปบ่
เออบ่เป็นหยัง
เอาหมองนี้ล่ะหมู่เจ้าจังสิได้อยู่นำกัน
โอ้ยเพิ่นสิอ่อนใส่นี่เนาะแม่นอยู่ดอก
เออ
จะได้นั่งอยู่นำกัน
แต่ถ้ามีอีกก็ไปปูเพื่อ
มันบ่มีศาสตร์
นั่นนั่นไปซื้ออันนั้น
อันยันมันปิวแม่อันแบบนั้น
บ่ก้อนหินทับไว้ ถ้าบ่มีอันนี้ก็เพราะใครเจ้าก็สิได้ อันเหลืองๆน่ะแม่นของเจ้าบ่น่ะ
บัว
เออ มันก็สิขาดตองบ่เป็นหยังดอกจักหน่อยมันก็อั่นพอเขาเจ้านั่งเบิ่งอยู่มันเห็นอยู่
เห็นอยู่ดอก
นี่มาเบิดหมู่บ้าน ฝากศาสตร์กันมาหกเจ็ดศาสตร์
ว่าท่าน
มาก็มีของมาตอนมาหยังลูกสาวนำน้อ
เฮ็ดขวดเลยบ้านมันยังเฮ็ดขวด
จ้าอ่าโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้นี่ซ้ำนี่สากรฝากติดตามนะคะ ฝากพี่น้องติดตามสาวกะสินถิ่นกะไสในเด้อจ้า เจ โอ ทู Official ค่ะ